ช่างทำหมวกลูตันทาวน์ที่อาจจะมาสู้ผีน้อยแมนยูไนเต็ดได้ หรือใครจะเป็นผู้ถูกล่ากันแน่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรู้กันคืนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว ขึ้นรถได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ3คันหน้าช่องเมื่อคืนมา1ยก1พลาดไป1สำหรับคนที่ขึ้นรถนั่งที่นั่งพิเศษนะครับ ตัวเน้นตัววีตัวการันตีมาครบนะครับ ชุดผ้าป่าน่าเสียดายนะครับพลาดชุดละ1ตัว ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดสามารถขึ้นรถใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ วันนี้จะขึ้นรถคันไหนไปกันเลยครับ3คันพร้อมที่นั่งพิเศษคันแรกไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลูตันทาวน์พบกับผีน้อยแมนยูไนเต็ดลูตันทาวน์อยู่อันดับ 17 ของลีกนะครับ ส่วนแมนยูอยู่อันดับ 6 ห่างกันเยอะพอสมควรนะครับ แต่ฟอร์มไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ลูตันทาวน์6เกมหลังชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับ แพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด1-3 ส่วนผลงานในบ้านแพ้ชนะสลับกันนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างผีน้อยแมนยูไนเต็ดผลงาน 6 เกมล่าสุดชนะ 5 เสมอ 1เกมล่าสุดบุกไปเก็บ 3 แต้มในบ้านของแอสตันวิลล่ามาได้2-1ลูตันทาวน์หลังๆทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวแต่ทว่าแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะเกมเยือนชนะมาแล้ว 4 เกมติดเกมในลีกก็ชนะทั้ง 2 เกมนะครับ เกมค่ำคืนนี้คันแรกขอไปขึ้นรถแมนยูไนเต็ดดีกว่านะครับ เชื่อว่าเกมนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ เพราะมาเจอกับทีมโซนท้ายตารางด้วย ส่วนคันที่ 2 นะครับ เราไปเที่ยวลาลิก้าสเปน คู่ระหว่างยาโลบาเยกาเน่พบกับเลอัมมาดริดยาโลบาเยกาเน่ผลงาน 6 เกมหลังไม่ชนะใครได้เลยนะครับ เป็นการแพ้ 5 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกมติดอีกด้วยต่างจากผู้มาเยือนนะครับ อย่างเลอัมมาดริดที่ฟอร์มร้อนแรงในช่วงนี้และขึ้นนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับ ห่างจากอันดับ 2 อย่างคิโลนา5 คะแนนด้วยกันยาโลบาเยกาโนไม่เคยชนะใครมาได้เลยตลอด 9 เกมติด และแพ้ 3 เกมติดอีกด้วย ส่วนเลอัมมาดริดเล่นเยือน 6 เกมในลีกชนะ 5 เสมอไป 1 ถึงแม้เกมล่าสุดจะเสมอกับเลอัมมาดริดในบ้าน0-0 ก็ตาม เชื่อว่าเกมนี้เลอัมมาดริดจะบดเอาชนะจนได้นะครับลุ้นเม็ด 2 ได้เลย คันที่ 2 ไปขึ้นรถเลอัมมาดริดถึงวัดแน่นอนนะครับ ส่วนคันที่ 3 มาเที่ยวบ้านเรากันบ้างนะครับ มาเที่ยวไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างตาก FC พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตาก FC เป็นน้องใหม่ไทยลีกที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตลอด 6 เกมหลังในลีก ชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไป 5 เกมนะครับ ส่วนผลงานในบ้านก็ยังย่ำแย่อยู่ตลอด 6 เกม ในบ้านไม่เคยชนะใครได้เลยเสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมนะครับ ต่างจากผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างสิ้นเชิงนะครับ 6 เกมหลังของบุรีรัมย์ชนะ 5 เสมอไป 1 ส่วนผลงานการเล่นเยือนหลังจากฟอร์มที่สะดุดมาช่วงหนึ่ง และตอนนี้ฟอร์มเริ่มกลับมาชนะ 3 เกมติดนะครับทำให้โมเมนตัมไหลไปทางเจ้าบ้านค่อนข้างสูงเลยทีเดียว คู่นี้ขอไปขึ้นรถผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มั่นใจไปถึงวัดแน่นอนนะครับสำหรับคันที่ 3 ส่วนใครที่อยากขึ้นรถพร้อมที่นั่ง VIP ให้แอดไลน์มาที่ @noi9 นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่เน้นไม่ดี เราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ